สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกพี่น้องทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้เจอกันในคลิปที่2นะครับก็จะเป็นฮานอยมัดรวม3นอยนะครับเป็นแนวทาง เลขเด่นตารางนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่2นะครับเดือน7 2567นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับผม สำหรับแนวทางของผมเมื่อวานนี้นะครับผม แผ่นกระดาษเข้าโดนน้ำนะครับพี่เนาะแผ่นกระดาษโดนน้ำผมก็เลยไม่ได้เอามาให้พี่ๆรับชมกันก็คือเมื่อวานนี้ผมให้8กับ9นะครับ9น่าจะมา วิ่งลูดเข้าที่รอบพิเศษนะครับถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มา8118เนาะในรอบปกตินะครับเมื่อวานนี้สลับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับผม น่าจะหลุดไป1รอบก็คือลาว VIP นะครับที่หลุด นะครับในสูตรนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมเนาะท่านใดที่เข้ามารับชมผมขออวยพรให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ตัวเด่นนะครับพี่ๆก็จะเป็นที่เลข2เลข8เลข4เลข3เลข9เลข7นะครับ สายวิ่งนะครับผมสายวิ่ง ให้ไปที่เลข3นะครับ ส่วนสายรูดนะครับสายรูดนี้ผมให้ไปที่เลข4นะครับผม32 32นะครับก็จะเป็นที่34 37 38 42นะครับผมเขียน43ซ้ำกันอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะ หรือจะมานะครับหรือจะมานะครับผม ปกติผมก็ไม่ค่อยเขียนซ้ำกันเท่าไหร่ ขอให้มานะครับพี่ๆดังนั้นขอให้มาเนาะ3กับ4 3กับ4 เนาะประมาณนี้นะครับผมแนวทางก็นะครับผม จะประมาณนี้นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ลืมเขียน3ตัวเลย3ตัวก็จะมีในที่4 3 7 3 4 2นะครับผม ก็ขอให้ท่านใดที่เข้ามาติดตามวันนี้เนาะขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ